ไปแช่น้ำเย็นๆเหมือนกันนะครับนี่ฮะจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับทานอาหารอร่อยๆอาหารพื้นบ้านชาวบ้านที่บ้านเรือนอยู่ใกล้กับบริเวณหาดแห่ร่วมกันพลิกวิกฤตช่วงน้ำโขงลดแบบนี้นะครับเขาปรับเป็นพื้นที่หาดลำน้ำโขง จัดทำซุ้มร้านค้าร้านอาหารรวมถึงบริเวณ ให้เช่าอุปกรณ์นะครับสำหรับเล่นน้ำมีบริการเจ็ตสกีด้วยมีบานาน่าโบ๊ทนะฮะโอ้โหไม่ต้องไปถึงชลบุรีใช่ไหมฮะก็ไปเล่นที่นี่ได้เหมือนกันแล้วก็ห่วงยางแบบครบวงจรเลยอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ไปท่องเที่ยวกันด้วยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานะฮะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับจึงไม่สามารถเปิดบริการได้ทำให้ชาวบ้านขาดรายได้ ปีนี้ครับหลังจากที่สถานการณ์โควิดผ่อนคลายลงฮะจึงเปิดบริการทำให้บรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งคาดว่าก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับให้ความสนใจมาเล่นน้ำบริเวณหาดแห่งนี้ยิ่งในช่วงวันหยุดยาวรวมถึงฤดูร้อนนะครับเทศกาลสงกรานต์จะส่งผลดีต่อชาวบ้านในพื้นที่ครับให้มีรายได้เงินหมุนเวียนสะพัดครับวันละหลายแสนบาทโดยยังมีมาตรการคุมเข้มในการคัดกรองกำชับนะครับว่าต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
ไปถามนายทองม้วนเมืองโคตรอายุ หกสิบ ปี เป็นชาวตำบลน้ำก่ำเนี่ยค่ะ บอกว่าปีที่ผ่านมาขาดรายได้ไปเยอะเลย เจอพิษโควิดเล่นงาน ไม่สามารถเปิดให้บริการอะไรได้เลยนะคะ ช่วงนี้ผ่อนคลายก็สามารถที่จะเปิดให้บริการได้ตามปกติ ชาวบ้านก็กลับมามีงานมีรายได้กันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนเนี่ยคาดหวังว่าจะยาวไปจนถึงสงกรานต์เลย น่าจะได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันนะคะ แล้วก็บางเจ้าเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าจะมีรายได้ต่อวันนะ
ครับ
ต่อวันเนี่ยหลักหมื่นเลย โอ้ต้องหวังเสาร์อาทิตย์สิ
เออ ฮะ
แล้วก็ที่สำคัญแหมมีนาคมนี่ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ด้วยสินะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปรอสงกรานต์นะคะ
<laughs>
นี่ดูแค่เฉพาะบรรยากาศขนาดว่าไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ยังขนาดนี้เลยนะคะ จุดเด่นของหาดแห่คือน้ำใสเย็นไม่ลึกด้วย เป็นพื้นหาดเป็นกรวดปนทรายน้ำใสสะอาดเหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะคะ ช่วงนี้ทั้งชาวบ้านผู้ประกอบการพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว คุณจะไปเป็นหมู่คณะก็ได้ พาดิฉันไปด้วยเนี่ยนะแบบแก๊งเพื่อนร่วมงาน
อา
หรือจะไปแบบครอบครัว
ครับ
ก็พาแม่บ้านที่บ้านไป เขาก็พร้อมรอให้บริการกันเต็มที่เลย
เออ
เป็นแบบนี้อุ๊ยเหมือนทะเลเลย
คือริมหาด
ไม่ต้องไปทะเลเลยอะ
ริมหาดเนี่ยตื้นเด็กๆนี่คือว่าไปเล่นสบายแต่ถ้าเกิดออกไปไกลหน่อยก็ต้องระวังนะเป็นจุดที่ว่าเขาเล่นเจ็ตสกีกันหรือว่าบานาน่าโบ๊ทแบบนี้นะฮะเด็กๆยังไงระวังหน่อยนะลูกนะคือหน้ากากอนามัยเนี่ยเตรียมให้พร้อมเพราะว่าภาพเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยโห
ค่ะ ค่ะ
แน่นกันเลยแต่ทีนี้ก่อนจะลงไปฮะคุณต้องลงชื่อครับถ้าเกิดว่าไม่มีสมาร์ทโฟนนะคุณต้องตรวจอุณหภูมิครับว่าเกินหรือเปล่าเอาไม่เกินไปเล่นได้อย่างนี้ก็ทำอย่างนี้นะ
ค่ะแต่ทีนี้ดีหน่อยเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติเนี่ยมันเปิดโล่งนะคะโอกาสที่จะมีการแพร่เชื้อก็น้อยกว่าในจุดอับจุดปิดนะคะ
เออ ครับ เออ